อยากจะบอกกับทุกคนว่าทำใจดีๆไว้นะครับผมสำหรับคนที่เชื่อใน Bitcoin นะครับผมคือหลายๆคนเนี่ยคงจะแบบไม่ค่อยอยากจะเชื่อใน Bitcoin แล้วนะผมแต่ว่า Bitcoin เองเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่เชื่อก็เชื่อชิบหายใครที่แม่งไม่เชื่อนะก็ด่ากันวอดวายเลยนะครับผมก็สวัสดีครับผมต้องกาวคริปโตนะครับผมในวันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ Bitcoin แล้วก็คริปโตเคอเรนซีกันนะครับผมในประจำวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนั่นเองนะครับผมซึ่งในวันนี้มันเป็นวันเสาร์นะครับผมก็เป็นวันหยุดของหลายๆคนนะครับผมก็ขอให้พักผ่อนอย่าง <laughs> มีความสุขด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ถามว่าอยากจะลงในคริปโตเนี่ยลงตัวอะไรไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีอะไรให้ลงทุนอะไรนู่นนี่นั่นคนอยากลงทุนน่ะมันจะมีคำถามนี้เกิดขึ้นนะผมณช่วงเวลานี้นะผมถ้าเข้าตลาดมาใหม่ๆเลยเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับผมว่า Bitcoin อย่างเดียวนะครับผมถ้าเกิดอยากจะเข้ามาในวงการนี้นะผม Bitcoin ล้วนๆเลยเพราะอะไรเพราะว่า Bitcoin เองเนี่ยเป็นตัวหลักและตัวแรกของโลกเลยทีเดียวนะครับผมที่เป็นเงินดิจิตอลแบบกระจายศูนย์นะผมที่บางอย่างมันกระจายศูนย์บางอย่างไม่กระจายศูนย์เราก็ต้องแยกให้ออกนะผมว่ามันกระจายศูนย์แบบไหนและไม่กระจายศูนย์แบบไหนนั่นเองนะผมเรื่องพวกนี้เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันละกันฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็ฝาก Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากสนับสนุนก็สามารถกด Membership ได้นะครับผม กาวคริปโต slash join นะครับผมก็มีแพ็กเกจให้เลือกด้วยกันนะครับผมแล้วแต่ตามศรัทธาเลยก็ว่ากันได้นะครับผมโอเคก็วันนี้อย่างแรกเลยนะครับผมคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือเงินเฟ้อนั่นเองนะครับผมอัตราเงินเฟ้อของ ยู เอส เนี่ยค่อนข้างที่จะแย่มากเลยนะครับผมทำให้เมื่อคืนเนี่ยการประกาศเงินเฟ้อเนี่ยผมมองว่านะเงินมันเฟ้อไปแล้วแต่มันมาเพิ่งประกาศเราดูดัชนีของ ดี เอ็กซ์ วาย กันก่อนเลยดีกว่านะครับผมซึ่ง ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยปรากฏว่าตอนแรกเนี่ยผมอ่าเก็งๆไว้ว่ามันควรที่จะจบที่ตรงนี้นั่นเองแล้วก็ร่วงต่อนะครับผมแต่มันไม่ใช่อย่างที่ผมว่าไว้นั่นเองนะครับผมมันขึ้นไปต่อนะครับผมมันขึ้นไปต่อถ้าเกิดว่าตอนนี้มันขึ้นไปต่อถึงช่วงประมาณสักหนึ่งร้อยห้าเนี่ยอันนี้น่ากังวลแล้วนะครับผมน่ากังวลแล้วเพราะว่าเงินในตลาดเนี่ยมันเริ่มที่จะแบบแข็งใช่ไหมแล้วก็ปรากฏว่าเงินเฟ้อเนี่ยเขาก็พยายามที่จะสู้กันตลอดนะครับผมอันนี้ถามว่ามันเริ่มมีอัตราเร่งไหมผมก็คิดว่ามันเริ่มมีอัตราเร่งเหมือนกันนะครับผมในอ่า ดี เอ็กซ์ วาย ใช่ไหมเนี่ยเห็นป่ะเริ่มมีอัตราเร่งนะครับผมไม่แน่เนี่ยสิ่งที่มันสูงขึ้นนะครับผมเขามองมองไว้ว่าถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปพรวดไปถึงหนึ่งร้อยสิบสองเลยเนี่ยอันเนี้ยชิปหายเลยนะครับผมอันนี้คือความชิปหายของมันจริงๆแล้วนะครับผมนะก็ต้อง เหมือนกับปี สองพัน เท่าไหร่อะ หนึ่ง พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับผมอย่างที่เขาคาดการไว้อะเนาะแต่ก็เอาผมก็ยังเชื่อว่าถ้าเกิดว่ามันมันมันขึ้นไปนะผมแล้วเฟดเนี่ยมันจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมเพื่อให้เกิดการลงทุนเพิ่มขึ้นนะผมเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นพวกดัชนีดาวโจนส์พวกอ่า NASDAQ อะไรเงี้ยนะผมปิดตัวมาลบลงแบบอย่างต่อเนื่องเลยเห็นป่ะคือทุกอย่างเลยเนี่ยนะผมการลงทุนเนี่ยค่อนข้างที่จะร่วงอยู่พอสมควรเนี่ยเห็นป่ะอ่าอย่าง NASDAQ นะผมเอาเอาเอาแค่ตัวอย่างตัวเดียวเลยแล้วกันนะครับผมก็คือ NASDAQ NASDAQ เนี่ยก็ปิดตลาดนะผมเปิดแก๊ปมาร่วงกราวเลยทีเดียวนะผมจากหนึ่ง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย กว่าจุดนะครับผมเนี่ยเปิดแก๊ปมาวันเดียวเท่านั้นแหละปุ้งโอ้โห นี่เปิดแก๊ปมา <laughs> เนี่ยก็ลงมาต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย กว่าๆนั่นเองนะผมแล้วก็มีโอกาสที่จะลงไปค่อนข้างที่จะสูงด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราดู Fibo ก่อนนะเออ Fibo trend base เลยละกันอ่าลงมาตรงนี้ใช่ป่ะ อ่ามีการเด้งขึ้นนิดเล็กน้อยนะผมก็นี่เห็นป่ะก็มีโอกาสลงมาต่ำสุดอยู่ที่ เก้าพัน กว่าจุดเลยนะเนี่ยคือแบบ NASDAQ นี่คือแบบโอ้โหมหาศาลเลยทีเดียวนะครับผมเนี่ยเห็นป่ะก็มันจะมีแนวนี้อยู่นั่นเองนะครับผมนี่เห็นป่ะก็ใกล้เคียงนะครับผมสำหรับ Fibo ใช่ไหมเออใกล้เคียงกับแนวที่มันย่ำๆอยู่ตรงนี้นะครับผม ก็สะท้อนได้ว่าตอนช่วงนี้นะผมเศรษฐกิจมันเริ่มแย่เหมือนกันนั่นเองนะครับผมก็เป็นขาลงของเจ้าตัว NASDAQ ด้วยพอเมื่อเศรษฐกิจแย่ลงนะครับผมการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยมันก็จะแย่ลงตามนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคเรามาดู Bitcoin กันเลยดีกว่านะครับผม Bitcoin นะเวลานี้นะครับผม ก็อย่างที่ผมว่าไว้นะครับผมคือตรงเนี้ยการประกาศของเฟดนะครับผมมันก็สะท้อนว่าเออเนี่ยคนเนี่ยเริ่มที่จะเก็บเงินสดไว้ดีกว่าก่อนนะครับผมเก็บเงินสดไว้แล้วทีเนี้ย มีการเทขายออกมานั่นเอง ซึ่งการที่มันวันเนี้ยมันอาจจะมีการเด้งกลับขึ้นมานะผมเด้งกลับขึ้นมาประมาณไม่ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมดู time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นว่า อ่ามันเริ่ม ตกจากแนวรับตรงนี้นั่นเองนะผมแนวรับที่ผมวางไว้ก็คือสองเก้าหนึ่งนะประมาณนะสองเก้าหนึ่ง สองเก้าสองนะครับผมซึ่ง การที่ว่ามันมันตกลงมาแล้วก็ค่อยๆขึ้นเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะตกมาอีกหนึ่งรอบนะครับผมเพราะว่าในการ test ฐานซึ่งตอนเนี้ย เราต้องมองกันว่า สองแปด สองแปดห้าเนี่ย บริเวณแถวนี้นะผมมันจะต้องรับให้อยู่นั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่ารับไม่อยู่เนี่ยมันก็ลงไปนู่นเลยสองเจ็ดห้าใช่ป่ะเออสองเจ็ดห้าตรงนี้ก็จะเป็นแนวรับแนวใหญ่อีกหนึ่งแนวนั่นเองนะผมแต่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 เขาก็มองมองกันไว้นะผมว่า ให้เตรียมตัวถึงประมาณตรงไหนนะผมก็คือประมาณช่วงสักสอง สอง หนึ่งถูกป่ะตอนนี้คือสอง หนึ่งเริ่มมามาให้เห็นแล้วนะเอ <laughs> สองหนึ่งเนี่ย คือมันจะต้องมาเป็นหมีสักแบบสักปีนึงอ่ะ เออ ซึ่งตอนนี้นะผมก็เก็บคองอเข่าเหมือนกันนะครับผมก็ใครที่อยากจะแบบลงทุนในระยะยาวนะผมก็ใช้วิธีการ ดี ซี เอ เอานะครับผม ดี ซี เอ ก็คืออะไรก็คือว่าเวลาเรา ซื้ออะไรใช่ป่ะซื้อเสร็จปุ๊บแล้วถ้าเกิดว่ามันตกลงมาใช่ป่ะประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่อยซื้ออีกหนึ่งรอบนะผมเพื่อถัวค่าเฉลี่ยข้างบนมาอ่าเราก็จะได้กำไรขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะผมก็คือช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงเก็บของอ่ะพูดพูดตรงๆเลยครับคือว่าเราต้องเก็บของไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะผมแล้วก็เก็บของ ดี ซี เอ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้ก็จะเป็นกลยุทธ์ของการที่ว่าเออทำยังไงไม่ให้เราตกรถนั่นเองนะผมแล้วก็ทำให้เกิดว่ามีกำไรด้วยอะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็สนใจ win rate ก็ประมาณนี้นะครับผมอ่ะโอเคต่อมาเรามาดูเจ้าตัว Dominance กันดีกว่านะผม Dominance ของเจ้าตัว Stablecoin เนี่ยมันก็จะส่งสะท้อนว่าการลงทุนในตลาดคริปโตนะผมมันเป็นยังไงณเวลานี้นะผมก็มันก็ชนเส้นอีกแล้วชนเส้นแบบชนเส้นบ่อยคือแบบทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยหวาดเสียวหวาดกลัวนั่นเองนะครับผมเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็มันยังเป็นเป็นการ sideway ที่ค่อนข้างที่จะเสียวอยู่นั่นเองนะผมอันนี้วันนี้อาจจะมีการแบบเด้งลงมาลงมาตรงนี้เลยก็ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าในช่วงประมาณ สี่ห้า วันนี้นะครับผมมันไม่ทำ new high ใช่ป่ะมันไม่ทำ new high แล้วก็ทำ new low ด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นส่งผลสะท้อนในตลาดคริปโตที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผมวันนี้เราก็ดูกันตรงนี้อ่าต่อมานะผมเราก็มาดู BTC Dominance ใช่ป่ะ Dominance เนี่ย สูงขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับผมแสดงว่าเงินเนี่ย เกี่ยวกับ Bitcoin เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผมคือช่วงเนี้ยถามว่าลงทุนตัวไหนดีที่สุดณเวลานี้คือ Bitcoin นั่นเองนะครับผมนะผมก็บอกเลยว่าแค่ Bitcoin เท่านั้นณเวลานี้นะแต่สำหรับคนที่จะลงเอาคอยตัวอื่นๆนะผมก็อ่าเป็นช่วงที่ว่าเอออยากจะเก็บของใช่ป่ะแต่ว่าความปวดใจเจ็บใจเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรถูกไหม เออดังนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องระวังไว้ด้วยนะผมสำหรับคนที่เล่นเอาคอยอยู่นั่นเองนะครับผมก็สามารถ ซื้อ spot ได้อะไรได้นะครับผมก็ช่วงนี้ราคาของเอาคอยเนี่ยมันจะไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่ามันเป็น ตลาดของ Bitcoin ซะส่วนใหญ่ณเวลานี้นะโอเค เรามาดูคร่าวๆดีกว่านะครับผมว่าตัวไหน ลงไปถึงหนังไหนบ้างนะผมก็ตัวที่แข็งที่สุดในตลาดณเวลานี้นะผมก็คือ บี เอ็น บี ถูกไหมซึ่ง บี เอ็น บี เองเนี่ยนะครับผมก็มีการใช้อย่างต่อเนื่องนะผมแต่ว่าตอนนี้เอาพูดตรงๆเลยตอนนี้มันโค้งนะผมอย่างที่ผมบอกไว้ว่าแนวรับเนี่ย ที่เป็นแนวรับหลักๆนะครับผมณเวลานี้คือสองหกสามซึ่งสองหกสามเนี่ยถ้าเกิดว่ามันกลับมา จุดนี้เมื่อไหร่นะผมก็ ให้ดูไว้เลยนะผมว่าถ้าเกิดว่ามันเด้งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการที่เป็นราคาที่สมเหตุสมผลนะผมสำหรับในการเก็บหนึ่งไม้นั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับ Solana นะผม Solana นี่ก็คืออย่างที่ผมว่าไว้นะผมคือสามสิบสามดอลเนี่ยมันน่าจะมาถึงแต่ว่าทีเนี้ยมันก็เริ่มที่จะมาให้เห็นแล้วนั่นเองนะผมก็คือเส้นสีส้มมาตรงนี้อ่าเส้นสีส้ม มันรับอยู่ใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยมันก็ขาลงไปเรื่อยๆนะผมลงไปเรื่อยๆลงแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะ <laughs> เวลานี้นะผมก็จะ บอกว่าได้ว่ามันลงไปเป็นศูนย์นู่นนี่นั่นนะผมก็ไม่แปลกนะผมหลายๆคนเนี่ยคงจะมองไว้ว่าเอ้ยกูไม่เล่นดีกว่ากูออกจากตลาดดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็ประมาณนั้นนะคือช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่ว่าคนเราเนี่ยเริ่มกลัวตลาดเริ่มไม่เอาตลาดแล้วเออดังนั้นแล้วเนี่ยการที่ว่ามันไถลงอย่างนี้นะผมมันก็จะกลับสู่จุดเริ่มต้นเอาเป็นว่าใครที่ยังไม่มีอะไรนะผมหรือว่ายังมีเงินสดเก็บไว้อยู่นะผมก็ยังต้องอ่าเก็บเงินสดก่อนนะครับผมอ่าเรารอรอตลาดมันกลับตัวหรือว่าส่งสัญญาณที่ดีก่อนนะเวลานี้นั่นเองนะผมก็ช่วงนี้ก็เฝ้าๆมองไปนะครับผมก็อย่างนี้อย่างที่ผมเฝ้ามองไว้นะผมว่าช่วงไหนเวลามันไหนมันถูกนะผมเหมือนเราซื้อของใน Shopee อะไรอย่างงี้นะผมก็เวลาของถูกเนี่ยเราจะเฝ้ามองไว้นะผมว่าตอนไหนเนี่ยมันจะลดราคานะครับผมก็ช่วงนี้แหละมันคือการช่วงลดราคาอย่างต่อเนื่องนั่นเองโอเคทอนนะผมทอนเนี่ยอย่างที่อ่าผมมองไว้นะครับผมตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวกราฟเองเนี่ยภาพใหญ่นะครับผมภาพใหญ่ผมก็มองไว้ว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้าเจ็ด เนี่ยมันก็จะเป็นแนวรับแนวหนึ่งนะผมที่น่าสนใจอีกหนึ่งครั้งนะครับผมเพราะว่าเนี่ยไอ wave นี้คือมัน wave สี่ใช่ไหมถ้าเกิดว่าตลาดมันกลับตัวเมื่อไหร่นะครับผมไอ้ตัวเนี้ย ผมมองว่านะมันจะขึ้นสูงแน่นอนนะผมถึงช่วงประมาณช่วง ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า อ่า สามจุดสามเจ็ดสาม อะไรประมาณนี้นะผมก็สำหรับอ่าทรอนเนี่ยก็น่าสนใจน่าสนใจนะครับผมต่อไปเป็น ADA นะผม ADA เนี่ยผมก็พูดไปแล้วนะผมว่าอ่าเรื่องของการที่ว่ามันเป็น sideway ถูกป่ะซึ่งพอมันมาชนเสร็จเรียบร้อยปุ๊บใช่ไหมมันก็ร่วงลงมาอย่างต่อเนื่องจริงๆนั่นเองนะผมก็รอดูว่าไอ้เจ้าตรงนี้นะผมมันจะกลับขึ้นไปหรือเปล่านะเนี่ยก็ดู ไอ เอส ไอ เองนะผมมันก็ขยับขยับมาอาจจะลงมาตัดกันลงมานะครับผมแล้วก็เด้งขึ้นช่วงประมาณ ศูนย์จุดสี่สี่ อะไรอย่างเงี้ยนะผม ศูนย์จุดสี่สี่ เนี่ยถ้าเกิดว่าลงมาอีกหนึ่งรอบนะผมก็ก็ โอเคในทางเทคนิคนะครับผมในทางเทคนิคนี่โอเคมากเลยแต่ว่า ถามว่ามันยังกลับตัวหรือยังนะผมก็ยังนะผมยังเป็นเทรนขาลงอยู่นั่นเองเทรนขาลงนี่ก็ถ้าเกิดว่าเราดูเส้นกดหัวนะผมมันก็มันก็อยู่ในเส้นนี้นะผมยังไม่ได้ไปไหนอะไรยังไงเลยนะครับผม แต่ว่าทีเนี้ยถ้าเส้นงัดใช่ไหมเส้นงัดเนี่ยมัน กลับเข้ามาในเส้นงัดแล้วใช่ไหมเนี่ยเห็นปะเออมันหลุดหลุดมาบ้างนะผมแสดงว่าตรงเนี้ยเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเปลี่ยนแนวโน้มจากขาลงเป็น sideway เนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับผม ในช่วงนี้โอเควันนี้เราก็พอเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมคือหลายๆตัวเนี่ยมันก็ขึ้นลงตาม Bitcoin อะเนาะเออดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับผมก็ต้องเก็บของของเขาไว้ช่วงนี้ก่อนละกันนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ลงนะก็ยังยังยังไม่ต้องลงนะครับผมหรือว่าไม่ก็เป็นการแบบเอ้ยเราต้องวางแผนไว้นะผมว่าเราจะทำยังไงกับเงินต่อไปนะผมคือช่วงเนี้ย สำหรับผมเนี่ย ช่วง spot เนี่ยก็ยังโอเคนะผมแล้วก็ทำการว่าเอ้ย มองตลาดไว้ก่อนดีกว่านะผมเล็งๆไว้นะผมว่าตัวไหนเนี่ยมันลงสุดแล้วลงได้อีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็เฝ้ากราฟที่กาวคริปโตได้นะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมใครที่อยากสนับสนุนผมนะผมก็สามารถสมัคร Membership ได้ผ่านกาวคริปโต slash join นั่นเองนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับรักทุกคนนะครับจุ๊บๆ